สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนแล้วครับ ก็อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วก็จะเริ่มอ่าเดือนใหม่ รู้สึกว่าช่วงนี้น่าจะมีเรื่องของการประชุมเรื่องของเฟดด้วย ก็เรามาลองจับตาดูว่าเฟดเนี่ยจะมีการ ส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เช่นอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแค่สองครั้งในในปีหน้าแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะหยุดขึ้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้ ในส่วนของ ธนาคารที่มีเคยมีประเด็นในเรื่องของการล้มละลายเนี่ยมันเริ่มเริ่มมีเข้ามามากขึ้นเฟดอาจจะพิจารณาในการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยก็ได้ อาจจะส่งผลกับราคาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างทองคำอ่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตหรือว่าทองคำได้ ยังไงเดี๋ยวเราลองมาอ่านวิเคราะห์จากกราฟกันนะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของตัวทองคำเนี่ยผมวิเคราะห์ไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ แผนที่เราเตรียมคุยกันไว้แล้วมองว่าตรงนี้เดิมเรามองว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่คลื่นสี่เพื่อลงคลื่นที่ห้าใช่ไหมปรากฏว่าราคาขึ้นมาจริงๆครับ ขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ให้ไว้ก็คือหนึ่งเก้าสองสาม หนึ่งเก้า สามสองเนี่ยแล้วก็ก่อนที่จะค่อยๆทิ้งตัวลงมานะครับลงมาหาโซนแนวรับที่ให้ไว้แล้วก็ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะก็ลงมาประมาณเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะใครที่ ได้เข้าในรอบที่แล้ว น่าจะพอได้อยู่นะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันบ้างว่าทองคำจะเป็นไปยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม พูดคุยแผนคริปโตแล้วก็ทองคำนะสามารถเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอได้ครับกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะ และเลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะจะมีในส่วนของเนื้อหาในส่วนของตัว ข้อที่สามนะครับเป็นตัวกลุ่มพูดคุยแผนนะครับสามารถ อ่าคลิกทักเข้ามาได้นะตัวนี้จะเป็น ตัวกลุ่มพูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำนะจะมีการอัปเดต แผนให้ตลอดนะครับโดยเฉพาะแผนของทองคำเนี่ยเราจะมีการอัปเดตแบบ เช้าเย็นเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะมีคลิปวิดีโอหรือไอเดียมุมมองของสถานคลื่นไอเดียในการเทรดของทองคำเนี่ยก็ลองทักเข้ามาได้ในส่วนของคริปโตเนี่ยหลักๆก็จะเป็นตัว Bitcoin นะใครที่สนใจ ก็ ลองเข้ามาดูนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว Binance Coin เมื่อวานนะที่เราคุยกันเห็นไหม ราคาก็ย่อไปหาโซนรับที่ให้ไว้ก่อนที่จะมีการดีดดีดตัวขึ้นใหม่ไหมใครที่ได้เข้าก็น่าจะได้อยู่ผมบอกแล้วว่าถ้าหลุดตรงเนี้ย มีโอกาสที่ราคาจะลงหาโซนนี้ปรากฏว่าลงมาแล้วก็ มีการดีดสู้ขึ้นมาจริงๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอ่าทองคำของเรากันต่อครับ ในส่วนของตัวทองคำเนี่ยตอนนี้ราคาก็ยังซึมลงนะอันนี้ก็คือแผนที่เราคุยกันรอบที่แล้วไหม อันนี้ก็คือกรอบที่เราตีไว้ไหมราคาก็ขึ้นไปไม่ผ่านแล้วก็ลงมาในโซนแนวรับนะครับอันนี้เราก็ได้เทียบในเรื่องของระยะเวลาแล้วว่า มันยังมีขนาดพอๆกันนะในโครงสร้างของชุดขึ้นย่อชุดนี้ครับ ที่เรามองว่าตรงนี้อาจจะเป็นขึ้น ขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่แล้วลงห้าซึ่งตอนนี้ในระยะทางมันก็พอได้แต่ผมมองว่าในดีกรีใหญ่เนี่ยมันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ใช่มุมมองที่เราคุยกันในรอบที่แล้วอาที่เดี๋ยวเรากลับไปดูภาพของ time frame มันนิดนึงครับ ในส่วนของ time frame month เนี่ย time frame month เนี่ย target ในการลงที่เราเคยคุยกันเนี่ยก็ยังอยู่ในโซนนี้อยู่นะภาพของการย่อชุดนี้มีโอกาสที่จะลงมาโซนได้อยู่ก็คือประมาณ หนึ่งแปดสองศูนย์ ถึง หนึ่งแปดห้าสอง โดยประมาณนี้เป็น target ในการที่โอกาสของที่ชุดนี้จะลงมาแต่ทั้งนั้นเนี่ยต้องเราดูโครงสร้างของตัวชุดขึ้นภายในด้วย นะครับทีนี้เดี๋ยวเรา drop ไปดูโครงสร้างด้านในครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบออกก่อนนะครับ เรา drop ไปดู time frame ในส่วนของ time frame week กันนะครับโครงสร้างเนี้ยยังไม่รู้นะว่าชุดนี้จะเป็นการ ขึ้นต่อจบของขาที่ห้าแล้วหรือเปล่านะมีการอ่าโทษครับมีการทำ high แล้วก็ทิ้งตัวลงหรืออาจจะเป็นสี่ที่ไม่จบก็คือ A B C D A B C D E แล้วค่อยจบสี่แบบเนี้ยในเรื่องของ triangle แล้วค่อยขึ้นขาที่ห้า หรือว่าอาจจะเป็น segment ของคลื่นที่ห้าที่ยังไม่จบก็ได้คืออาจจะเป็น คลื่นหนึ่งปรับ A B strong นะครับแล้วก็อาจจะเป็น C fail จบสองแล้วค่อยวิ่งขึ้นสาม สี่ ห้าก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าในภาพใหญ่เนี่ยมองได้หลายไอเดียเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพระยะสั้นกันก่อนดีกว่า นะว่ามันจะให้น้ำหนักไปที่มุมมองเคสไหนแต่ตอนนี้สิ่งที่เรารู้ได้ก่อนคือราคาทองคำมีโอกาสที่จะพักตัวลงต่อนะครับ ถ้าเรามาเทียบตรงนี้ ในเรื่องของถ้ามันเป็นเทรนของ non ก็คือ A B C แล้วตรงนี้เป็น X เนี่ยถามว่ายังพอได้อยู่ไหมก็พอพอได้อยู่นะแต่ผมให้น้ำหนักว่า ถ้ามันเป็น non เนี่ยความสมส่วนอ่าของมันเนี่ยมันควรจะปิด ในแท่งที่มันใกล้เคียงกันนี้มันทิ้งไส้นะผมก็เลยมองว่า logic ของ Strong B เนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากกว่ากับโครงสร้างถ้าเกิดว่าตัวนี้จะขึ้นมาเป็นเลี่ยมก็คืออาจจะเป็น A B C D E แบบเนี้ยอันนี้พอพอรับได้ นะครับพอรับได้ก็คือเป็นการขึ้นแบบลังเลหรือว่าถ้าเกิดภาษาขึ้นถ้าเกิดว่าในจุดเริ่มต้นของ cycle ใหม่อาจจะเป็นตัว leading diagonal อะไรประมาณเนี้ยอันนี้พอรับได้เพราะฉะนั้นอ่านี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในภาพใหญ่ ทีนี้ในภาพระยะสั้นนะครับของชุดนี้เราเราไปดู time frame week ต่อว่าส่งสัญญาณอะไรให้เราเห็นบ้าง ตอนนี้เราดูจาก week เนี่ยเราเห็นแล้วโครงสร้างของราคาเนี่ยเริ่มมีการย่อ อ่าตรงนี้ผมบอกแบ่งเป็นหนึ่ง segment สอง segment ตรงนี้อาจจะเป็นการลง segment ที่สามถ้ามันเป็น non เนี่ย target zone อยู่อาจจะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ non ต้องไปดูก่อนว่าเกินขอบเขตของ B strong ไหมถ้าเกิดว่าตรงนี้เกินอาจ ภาพของการลงเนี่ย ถ้ามันเป็นรหัสห้าเนี่ยก็อาจจะลงได้แรงแต่ถ้ามันเป็นแค่รหัสสามมันอาจจะเป็นแค่ A B C ในภาพย่อยนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวลองเช็คนิดนึงว่า เกินโควต้าของ B strong มาหรือยังซึ่งตอนนี้ราคาเหมือนจะเกินโควต้าของ B strong มาแล้วนะ เนี่ยหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนั้นตอนนี้ราคามีเหมือนเกินแล้ว ถ้าใช้ชุดนี้เป็นเกณฑ์อ่ะตรงนี้ไม่น่าจะได้เพราะตรงนี้มันน่าเป็นเป็นใช้เป็นชุดขึ้นเดียวกันตรงน่าจะเป็นโซนนี้ นะครับ อ่าตรงนี้ ซึ่งมีโอกาสที่ จะลงเป็น non ค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นลองวัดในสัดส่วนของ non เนี่ยเป้าที่เราเคยคุยกันคราวที่แล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นโซนที่เรา mark ไว้นะครับ อาจจะอยู่ประมาณนี้หนึ่งแปดสองสี่ หนึ่งแปดห้าสามใกล้ๆกับที่เราผมพูดไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาตามดูต่อเรามาตามดูอาเทรนขาลงชุดนี้ นะครับ จากเขียวเปลี่ยนเป็นแดงครับเป็นราคา การ confirm ในการกลับตัวลง นะครับ ในการกลับตัวลง ทีนี้เรา drop มาดูโครงสร้างย่อยต่อ ตอนนี้เราเห็นแล้วราคาจะมีหนึ่ง segment สอง segment อันนี้จะเป็น segment ที่สามหรือเปล่า เราไปดู time frame day ครับณตอนนี้ของราคาถ้าเรามองว่าตัวนี้คือ impulse ใช่ไหมตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นหนึ่ง ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นสองและตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นสามที่ยังไม่จบนะครับ สาม เอ็กซ์ นะครับแล้วอาจจะมีการดีด rebound ของคลื่นสี่เพื่อลงคลื่นที่ห้าเดิมเรามองว่าตัวนี้อาจจะเป็นโครงสร้างย่อยแต่ตรงเนี้ย ชุดเนี้ยมันเริ่มมีการเหมือนกับขนาด size degree เมื่อเทียบกับชุดเนี้ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นคนละชุดกันแต่ถ้าเทียบไซส์กับชุดเนี้ยนะครับ ไอ้ตรงชุดเนี้ยมันก็ยังดูใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นอันนี้มันน่าจะเป็นแม่อันนี้น่าจะเป็นลูกเพราะฉะนั้น เทรนของชุด สาม เอ็กซ์ นี่อาจจะยังไม่จบนะครับกรณีที่เกิดว่าตรงนี้เป็น A ในภาพใหญ่ตรงนี้เป็น B แล้วตรงนี้คือขา C ใช่ไหม กรณีลงขา C ชุดเนี้ยอาจจะยังไม่จบนะครับ target zone ก็อาจจะถึงโซนด้านล่างที่เราเคยคุยกันก็ได้อาจจะลงมาเป็น non A B C X A B C ก็ได้ นะครับทางนั้นเนี่ย ไอตัวคลื่นสามเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับของเทรนชุดนี้ ซึ่งเราดูแล้วตรงนี้เป็นหนึ่ง segment สอง segment นะครับตรงนี้เป็น segment ที่สาม ตรงนี้เป็น segment ที่สี่ถามว่าเนี่ยมันพออนุโลมได้ไหมตรงนี้ใช้เวลาหนึ่ง สองแท่งโอเค ถามว่าตัวนี้มันเป็น segment ที่แยกกันได้ไหมได้อยู่นะถ้าเราดูจากตรงนี้คือนี่เป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ลงห้า segment ถ้าตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งคลื่นสอง คลื่นสาม ตรงนี้เป็นคลื่นสี่ตรงนี้คือคลื่นห้าก็อาจจะเป็นไม่ได้เดี๋ยวลองเช็คนิดนึงของ logic ของคลื่นสามว่าสามมันขยายไหม ตรงเนี้ยคลื่นสามมันไม่ได้ขยายเลยถ้ามันลงชุดเนี้ยถ้าถ้ามันลงเนี่ยอาจจะเป็นแค่ non หรือเปล่านะครับก็คือ A นะครับ A rebound B ตัวนี้คือขา C ตัวนี้คือขา X หรือเปล่าแล้วนี่อาจจะเป็นขา A แต่ถ้าถ้าเป็นขา A จริงๆสัดส่วนก็คือควรจะเท่ากับ B ที่ลงมา C อ่ะเราลองเช็คดูนิดนึง ว่าถ้าเป็นมุมมองที่ B ลงมา C เนี่ย target ในการลงจะประมาณเท่าไหร่ อ่ะ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งแปดเจ็ดหกถึงหนึ่งแปดแปดเจ็ดอันนี้จะเป็น target ในการลงของชุดนี้ถ้าเกิดว่าชุดนี้เป็น non นะเพราะฉะนั้นระวังการปรับตัว อ่าลงมาต่อเนื่องจนถึงโซนนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือ target ในการลงระยะสั้นระยะไกลมองมองที่โซนนู้นซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่การแบ่งแยกนะครับซึ่งผมมองว่า มันอาจจะจบแค่ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันครบขามันอาจจะทำให้ cycle ที่เรามองว่าเป็น A B C เนี่ยจบด้วยและ C อาจจะจบไม่ได้ถึง target ในการลงในภาพใหญ่ที่เราวาดไว้นะเพราะว่า target ในการลงจริงๆของขา C เนี่ย ถ้าตรงนี้คือขา A นะครับทั้งหมดเนี่ยคือขา A แต่จุดเริ่มต้นเนี่ย เราวัดมาที่ B ใช่ไหม มันจะถึงประมาณแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเป็นเข้าข่ายที่เป็นแบบอนุโลมมากกว่านะครับแต่จริงๆมันควรจะมาถึงโซนด้านล่างนะครับ ยกเว้นว่าตรงนี้ยังลงเป็น non นะไม่ได้ลงเป็น impulse ก็คือ A B C X A และมี B และมี C เนี่ยอันนี้ถึงแน่ๆครับ ถ้าลงเป็น non อย่างเงี้ยถึงแน่ๆครับคล้ายๆกับภาพเนี่ย A B C X อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้ชุดนี้ก็ลงมาเป็น A B C นะครับชุดเนี้ยอ่ะก็ชุดนี้ก็ลงมาเหมือนเป็น non สองขานะ คือ A rebound B แล้วอันนี้ก็คือทั้งหมดนี้คือขา C นะครับที่จบแล้วก็ค่อยดี ชุดนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันมีโอกาสคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราตามไปดูชุดนี้ก่อนนะโครงสร้างของชุดนี้หนึ่ง segment สอง segment สาม segment หนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ลง segment ที่ห้า ถ้าเราดูจาก day ตอนนี้มันมองเป็นชุดเดียวกันอยู่เราไปดูสี่ชั่วโมงบ้างครับ ตอนนี้สัญญาณของสี่ชั่วโมงเห็นแล้วว่าราคามันลงด้วยความถ้าเรามองจาก logic เนี่ยมันเริ่มลงด้วยความลังเลแล้วนะจากเดิมที่ลงมาด้วยความมั่นใจไหมลงมาปื๊ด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 ตรงนี้เริ่มมีความ downside ในการลงเริ่มมีการดีดสู้ดีดสู้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อาจจะมีโอกาสที่จะดีดหรือกลับตัวในภาพระยะสั้นได้เพราะฉะนั้น ถ้ามุมมองที่อาจจะเป็นภาพของการลงของขา C ถ้ายังกินเวลาไม่นานเมื่อเทียบไซส์ กับชุดเนี้ยผมมองว่ายังสามารถที่จะเล่นเป็นแค่อาจจะเป็นแค่หนึ่งน้อยนะถ้าลงขา C อาจจะเป็นหนึ่งน้อยอาจจะ rebound ขึ้นสองน้อย ลงสาม สี่ ห้าเนี่ยได้อยู่นะเพราะ size degree เนี่ยมองว่าถ้าไม่ไม่ไม่ได้ใช้เวลานานเนี่ยผมมองว่ายังพอ เป็น impulse ในชุดโครงสร้างย่อยได้อยู่นะถ้าเราดิวจากโครงสร้างย่อยชุดนี้ นะครับ โครงสร้างย่อยชุดนี้ตรงนี้ขนาดไซส์ของ B เนี่ยมันมีความใหญ่อยู่ประมาณนี้เห็นไหมถ้าตรงนี้จะเป็นคลื่นหนึ่งนะครับที่จบ นะครับอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรืออาจจะเป็น none ก็ได้ นะครับ A B C X A B C อย่างเงี้ย อ่าถ้าเป็น none ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ A B C X A B C อาจจะมาถึงนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ none เนี่ย ถามว่าเป็น impulse ผมมองว่าก็ยังพอได้อยู่นะเพราะในเรื่องของสัดส่วนของคลื่นสองก็ได้ระดับสัดส่วนคลื่นสามโอเคมันอยู่ในโซนอนุโลม นะครับอนุโลมก็คือเป็นคลื่นสามที่ อ่าไม่ถึงด้วยนะมัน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 ไม่ถึงผมมองมันก็ไม่น่าจะใช่ impulse เพราะฉะนั้นมันจะเป็นน้ำหนักไปทางนอนอ่ะไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันก็คือ A B C X A B C I ไอเดียที่หนึ่งนะครับ ไอเดียที่สองก็คือ ไอเดียที่สองก็คืออาจจะลงมาเป็นแค่ดิมนะครับก็คือ A B C D E แบบเนี้ยแล้วก็จบแล้วก็ขึ้นขึ้นสองเลยขึ้นหนึ่งแล้ว rebound สองอ่ะมองมองแบบนี้เพราะฉะนั้น ในภาพระยะสั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันลงต่อผมมองว่ามีโอกาสที่จะเด้งได้นะครับเพราะว่าถ้ามันลงมาเป็นขาที่ขา E ของริมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่อาจจะดีด เป็นขึ้นสองแล้วค่อยลงขึ้นสามได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นดอนก็คืออย่างน้อยก็คือจบขา A ใช่ไหมก็มีเร่ง B อยู่ดีเพราะฉะนั้นใน downside ในด้านล่างเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะเล่นรอบเด้งได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าโชคดีก็คืออาจจะได้เล่นรอบเด้งกับภาพใหญ่ด้วยเพราะในภาพระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อย จังหวะ sell หรือว่าหน้า short ที่น่าสนใจมากนะสำหรับตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อของโครงสร้างชุดนี้โครงสร้างชุดนี้นะจากจุดเริ่มต้นของชุดนี้นะครับถ้าเรามองว่า มันเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันนะครับตรงนี้อาจจะเป็น หนึ่ง segment สอง segment นะครับตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่สาม ครับอาจจะเป็นขึ้นสามหรือเปล่า อ่ะ เราจิกใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีหนึ่ง segment สอง segment ตรงนี้อาจจะเป็นขึ้นสามอนุโลมได้อยู่ ถ้าสามอนุโลมแบบนี้ สี่มีโอกาส overlap หัวหนึ่งได้ก็คืออาจจะมา test แนว แนวนี้แล้วก็อาจจะมีการดีดได้แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่นะครับ ก็ อย่างน้อยๆก็อาจจะเล่นเล่นขาที่สี่ถ้าตรงนี้เป็น สาม เอ็กซ์ ใช่ไหม อาจจะเล่นขาสี่นะครับประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีขาที่ห้า ในสัดส่วนที่ไม่ไม่ควรไซส์ใหญ่นะถ้าไซส์ใหญ่เทียบกับตรงเนี้ย มันอาจจะขนาดพอๆกันได้อยู่นะเพราะตรงนี้ก็ไซส์เริ่มมีความใหญ่ อ่ะเริ่มมีความใหญ่ผมมองว่าอ่ะประมาณนี้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจสามารถอาจจะเป็น ขึ้นสี่ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีขาห้า เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเนี่ยผมมองว่า อ่ะขาขาลงยังได้เปรียบอยู่ในภาพระยะกลางอาจจะลุ้นเด้งหรือกลับตัว นะครับตรงนี้เป็น segment ที่สองลง segment ที่สาม ตรงนี้เราเห็นแล้วมีหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment อันนี้อาจจะเป็น segment ที่ห้าซึ่ง ระวังอาจจะจบแถวๆตรงโซนนี้ก่อนแล้วก็อาจจะมีการดีดก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยลงต่ออันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นของไอเดียในการเทรดถ้าเรามองจากคลื่นแล้วเนี่ย ในแนวรับระยะสั้นนะครับของตัว ของตัวอะไร ทองคำนะครับ ผมก็เลยมองว่า ถ้าราคา ลงต่อเนี่ยผมมองโซนแนวรับไว้ที่ น่าสนใจนะถ้าตัวนี้จะทิ้งมาใจดีนะครับลงมาให้ต่ออีกนิดนึงนะครับแนวรับระยะสั้นเนี่ยที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อย กลมๆเนี่ยมีโอกาสเด้งหรือกลับตัวได้นะครับแล้วก็ถ้าหลุดลงมาเนี่ยจะมีโซนหนึ่งที่หนึ่งแปดเก้าหกผมมองว่าตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะลุ้นเด้งหรือกลับตัวได้แล้วแต่ถ้า worst case นะครับมันเป็นโครงสร้างของการลงภาพใหญ่ก็คืออาจจะลงมาถึงโซนด้านล่างได้นะทั้งสามโซนนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะมาแค่โซนเนี้ยอาจจะมีโอกาสเด้งกลับตัวได้ ส่วนถ้าระยะไกลก็คือหนึ่ง หนึ่งแปดเก้าสาม หนึ่งแปดเก้าศูนย์น่าจะเป็นโซนแนวรับเดิมแล้วก็แนวรับไกลๆเลยหนึ่งแปดแปดห้านะครับ ส่วนโซนแนวต้านถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปเนี่ยถ้าเป็นขาที่สี่เนี่ยและเพื่อลงขาที่ห้าไม่ควรผ่านโซนนี้ก็คือ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะอาจจะจังหวะเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short รอบสั้นๆได้แล้วก็หนึ่งเก้าสองสี่นะครับแต่ระวังนะขา sell เนี่ยระวังการกลับตัวในภาพใหญ่ถ้าตัวนี้มันจบเทรนขาลงมันสามารถขึ้นแรงๆได้เลยนะครับแล้วก็แนวต้านระยะไกลก็คือหนึ่งเก้าสามศูนย์ส่วนตัวมองว่าถ้าหลุดลงมาเนี่ยหน้า buy น่าสนใจมากกว่าในการหาจังหวะเข้าเทรดนะครับมากกว่าหน้า sell นะครับ มองประมาณนี้สำหรับตัวทองคำก็ หวังว่าจะเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์ในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ